ຂອງໂປດໄດ໋ນີ້ ພວກບອດນີ້ໄດ໋ ຄັກຂະໜາດ. ໂອ້ ຮ້ອນເດ້.
ບົງນີ້
ຕົ້ນໃຫຍ່ໆຢູ່ໄດ໋ ຮ້ອນປານນີ້. ໂອ້ ຮ້ອນນະ ກິນໝົດບໍ່? <laughs> ໂອ້ ຫໍ່ຈຸ່ມທ້າຍໂຕະຈະໄດ້ເຊັດ ລຸກປູຢູ່
ແຜ່ນນີ້.
ຮະ ພາລະກິດຫໍ່ສົ້ມເຮົາກໍແລ້ວທຸກຄົນ. ດຽວນັບມັນກໍມັນຈະໄດ້ຈັກຫໍ່ນະ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ຫໍ່. ເອົາ ກາບທັກທາຍສະຫວັດດີ FC ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະກະຮັບຊົມຊ່ອງບ່າວຕົ້ນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຕົ້ນຄືເກົ່າ. ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆທຸກຄົນ ກັບບັນຍາກາດຝົນຕົກຄືເກົ່ານະ. ຕອນເຊົ້ານີ້ກະວ່າຈະອອກໄປຫາຢູ່ຫາກິນກະອອກໄປບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ ຝົນຕົກເມື່ອຄືນສອດແຈ້ງເລີຍ ເປັນລຶກ. ເມື່ອຄືນກໍໝົດຄືນຈົນແຈ້ງ ວັນກໍໝົດມື້. ຕົກແຕ່ຝົນນີ້ຕົກກໍພໍຊ່ຳນີ້ ອອກແຫ້ງກໍໄປແຫ້ງ ເມື່ອຄືນນີ້ຕົກໜັກເລີຍ ເມື່ອຄືນນີ້ນະ ເມື່ອຄືນນີ້ຕົກແຮງ ຕົກຕອນເຊົ້າມານີ້ມີແຫ້ງໄປເລີຍໄດ໋. ນີ້ກໍ 6 ໂມງກວ່າໆ ຕອນເຊົ້າກໍເຊົ້າໄປເລີຍ. ໂອ້ ທ້ອງບໍ່ທັນຕື່ນຢູ່ ຝົນຕົກໄປໝົດ. ດຽວສັກໜ້ອຍທຸກຄົນເອີຍ ຝົນເຊົ້າສັກໜ້ອຍນີ້ໄປຫາໃບຕອງມາຕໍ່ເມື່ອຄືນນີ້ລະ. ສົ້ມໝູເຮົາ ແຕ່ລະມີໃບຕອງຫໍ່ຢູ່ໄດ໋. ເອົາ ໃບຕອງສົ້ມກັບປາທອງເພິ່ນເອົາມາແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ເພິ່ນຫຍິບກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບລະ ຄ່ອຍຫາກັນຈັກຕໍ່ແລ້ວ ມາຫຍິບຊອຍເພິ່ນກ່ອນ. ສວາຍ ສວາຍເຮົາ ຝົນຍັງມີເຊົ້າຕົກຢູ່ໄດ໋ ລຶກພິໂລລະ
ເປັນລ້າງ.
กับกะเธออยู่ฝนตกกะ แต่ว่านี่นะมียามยามมาตอนเช้า
เดินไกลใช่ไหม
มีควายละ โอ้มันแข็งมันขาอยู่เห็น โจร แต่เช้าตกนี่เมื่อแรกยังเพิ่งเอาเข้าไปน้ำม้วนใส่ ข้ากระเจอรถนี่
มันแรงห้ามมาสักคำไม่นาน
ตีพร้อมไหม
มันตกห้ามเขาเกี่ยวเข้าทุกคนเอ้ย เกี่ยวเขาโด นี่ยิบสามใบแบบนี้แหละ เอ็ดห่อใหญ่เด้ เฮ็ดยาแล้วก็ไปล้างแล้วก็มาล่นไฟอีกมันห่อสบายมันอ่อน
อยู่เหิงพอ
มันแข็งเลย
มีแข็งไงมีแต่เป็นชั่วโมงขนาดนี้
ตองก็ถือว่ายิบแล้วได้อยู่16ห่อ แล้วก็โต๊ะก็จักแล้วนี่เดี๋ยวมาห่อก่อนโตทองมันก็นึ่งข้าวอีก เอากับห่อชมทา
โอ้
เดี๋ยวอีพ่อกันยังว่าเดี๋ยวไม่อีกทุกคนหาไปตองมาเติมอีก ห่อใหญ่ๆรถสบาย สามตัวพอดีเลยสามตัว ยังขาดจังนี่กะเป็นไฟคักบ่เลิก
เอาชุกเขานะ นี่นะ
ห่อกับพี่งามบ่เลยทุกคนเลย นี่ประมาณนี้แหละห่อใหญ่เลย ก็พอละ
โอ้โหบอกไม่ทันหมดเนาะ ไม่ใช่ไม่ได้
ได้ห่อนึง นี่ว่าเป็น สามคืนไม่เป็น เป็น
ง่ายๆเลย
ห่อใหญ่ๆก่อนนะ สามห่อละ ห่อเฮ็ดนี่มีแต่ห่อใหญ่ๆอย่างมันตัวเลย มันสบาย สองคนหนึ่ง หลายคนเนี่ยเอ็ดห่อน้อยเลยหลาย ยังอยู่บ่ตองก็ยังห่อเดียวนึงบ่ทองเพิ่นไปหยิบอีละยังอีกประมาณ 3-4 ห่อทุกคนเลย ห่อชุมท้ายโต๊ะจะเลยเซ็ต ลุกมันปูอยู่
แผ่นนี่
ฮะภารกิจห่อส้มห่อกันแล้วทุกคนเดี๋ยวนับมันก็มันจะห่อนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ห่อ พอดีเลยพอดีเป๊ะเด๊ะๆสองคน คนละ9ห่อรถ อ้าว เจ้าผู้ทองกะนึ่งข้าวชุกก็ได้ สายค่อยก็มาอุ่นก็ต้ม นี่กินข้าวเช้าก็ทุกคนเลย เอาต้มกับต้มไม่ได้ชุกคักค่ำคืนนี้เอา ต้มพอดำพอดีใช่ มาอุ่น กินเครื่องในละรอบเช้ากะเครื่องท้องมานี่ละ กกปอดมันตับมันนะ สองคนนึงที่เรากินก็ได้สบาย นกน้อยตัวนึงก็อิ่ม
นี่นะ
โอ้ยหมูที่มันแล้ว นี่อันนี้ก็น่าจะพอทุกคนเลยอุ่นกับพดถึงเติบไปได้นี่จะชุกละ อันนี้เพื่อบุทองเลยนะ บุตองไงนะ
ตัวปลอมมัน
อ๋อสมองมันทุกคนเลยเรื่องหัวปองมันมก อันนี้ออกจากหาข้าวก่อน ของโปรดได้นี่พวกโปรดนี่ได้ คักขนาด
พุ่งมันนะเฮ้ย
พวกนี้พ่อ
เอามาพุ่งมันเลย
โอ้เจ้า
นี่ละ
โอ้ฮ้อนเลย
บ่งเลย
ตัวใหญ่ๆอยู่เลย ฮ้อนไปดิ
เยอะนะ ก็คือใส่หมูนี่
จากนั้นน่ะหมูไปนะ โอ้โหนะ กินหมดป่ะ
อุ่นไว้เลย
อ่ะฮะ
เป็น
เต็มถ้วยพอดีทุกคนเลย มามามากินข้าวเช้า ลองก่อน เจียวกับเจียวมะนาวนะข้าวคกแล้วเจียวนะ ถ้วยยังมีถ้วยบาเดียว นี่ กรอบผักนะ
เบอร์ นี่ของมักพระเจ้านี่ มามาพี่น้อง ครับเนี่ย
กรอบไหมเนาะ
บอกฮะ
กรอบ ฝนตกอ่ะ ย่านเลยในอาหารละ มีออโตบังก็ได้ใครไม่ไปกินนะก้อยฝนตกแล้วละ
เป็นให้มาแล้ว
ชอบไอ้พุงเนี่ย อ่ะทุกคนมามา ข้าวเช้ากะคักได้ต้มนี่ได้ เจียวกับเจียวมะนาวคักฮะ ก็พักโห มาสองคนรอบนี้มานะ
เพราะว่าฝนจ้าตกไปพ่อจะกินแล้ว รอบนี้
คนมีค่อยมีคนมีค่อยมาเลยก็เนาะ ก็เมื่อมาเลย คนกระตกไม่ได้น่ะปกแป๊กไม่ได้มีมันจะยากง่ายเลย
นกไม่ยากดียาก
ง่าย คอยกะกินข้าวกินน้ำอิ่มนะเดี๋ยว พยายามกลับก่อน กลับสามหลางเชื่อว่านี่ยามนะ สามแรกว่าเนี่ยได้ช่องโตกับสามหลางนะ พลาดไปหลางนึงเดี๋ยววันนี้พยายามมีตอนเช้านี่ พยายามกลับมาแล้วก็จะได้ไปหาเชื่ออีกกลับไปเชื่อแถวน้ำประจันพวก นี่เชื่อแคมบอดนี่นะ ชุดลายกระแตทื่อทุกคนเลยย่ำไม่ได้ คือนี่กระแตชองโตกับสามหลางพอเชื่ออยู่ เชื่อวันนี้ในหลังนึงนะ มีทื่อเลย มันเป็นในนั้นสุดลายมันนี้มาควัดมาควัดไปได้ แต่ละควัดนี่นะ ตึกกันใน แต่กันในควัด นี่หลังหนึ่ง เรียบร้อยทุนเลย แต่ นี่ มาแล้ว เฮาสิเชื่อของเก่านี่กะ ไม่ได้หือละ เมื่อคืนนี่กระทือหลังนี้นะ กระแตกับหลังโตทำอิฐนะถือ ยิงถืออีกอยู่ นี่เชื่อเตอคอร์ดนี่ มานี้ ปลานี่ก่อนนี่เดี๋ยวไปยามรางที่3ทุกคนเลย รางที่3เชื่อนี่ มีถือพวกเยี่ยมเลยแต่พี่ก็เห็น เดี๋ยวเรามาบอนกันไป ปนกายยังตกขย่อยมาอยู่ คนก็จะแม่นดีเนาะ กระแตกะ เชิญพระโตสองโตก็เอา ฮะเฮากะจี้กระแตไปเลยกะย่างแล้วทุกคนเลย ย่างนะกระแตที่เฮาจี้แล้วเลย นี่เดี๋ยวค่อยสิมาเก็บสีนี่ซื้อเปาไว้ ไปหาเสื้อกลับอีกก่อนเพราะว่าบ่ท้องก็ไปหาเสื้อกลับแล้วมีผู้อยู่บ่อนเฮาเก็บเสื้อกระสอบไว้เลยมันแห้งเลยนี่ก็ พวกหอยถ้าเฮากำลัง มันรู้ว่าเฮา มีเตอร์มันโอ้พันกับพัน เต็มกระสอบ พวกกระแตเลยนี่เป็นนี่นี่เอาอีหื้อได้กระแตได้ ล้างข้าวไว้นี่ เอาชิ้นแห้งเฮากะเก็บมาชอบแล้วเลยเดี๋ยวค่อยมาห้อยชมนี้ ขี้ไว้ก่อนทุกคนเลย เนาะ แล้วทุกคนเลยห้อยกะ เดี๋ยวหิวเป็นถึงพอ หิวอยู่บ่ เอาไปไกลไผ่เนี่ย ดอกก้อนนี่คือไผ่เขาก็ละ <laughs> นี่ ถึงนี่เลย เกิงเฮากะ พวกเนื้อเฮากะเก็บเมนไว้เรียบร้อยทุกคนเลย ชมกะหิวไว้ละที่ออกไปหาเสื้อกลับก่อน10หลางกลับกะ เยอะมันเอามากระบกเยอะมันนะ เจอนี่แถวดามาจัดนี่ นี่กะชายอะไรเติบละ ฝนหากะเช้าตกกินนี่11 โมงป่ายจะฮอด12 โมง ฝนเช้าตกตั้งแต่คืนนี่โลด ฝนตกนั่น ເລິກກໍເລີຍ ຂຶ້ນວ່າກໍໝົດມື້ ວ່າກໍໝົດມື້ ພໍຄືນກໍສອດແຈ້ງອີກ ຕົກກະ ມື້ຄືນນີ້ຕົກໜັກແນ່. ຮະ ເລີກກະຫາເລາະເສຍກັບກ່ອນ ໄປຫາລັດແລງລັດເພື່ອກະພຸ້ນລະ ມື້ແລງພຸ້ນລະ ຫາເບິ່ງເນີກໍທຸກຄົນເອີຍ ຫາເລາະເບິ່ງໝູນະ. ຕອນເຊົ້ານີ້ໄປແລ້ວ ມັນສາຍແລ້ວ ປະມານ 3 ໂມງເຄິ່ງ ຫຼື 4 ໂມງເຄິ່ງບໍ່ ຍັງໄດ້ໄປ. ຫາເສື້ອກັບນີ້ກ່ອນ. ເຍີມັນກະບົກໄດ້ ເສື້ອໄດ້ ເອົາເສື້ອນີ້. ມັນມືດທຸກຄົນເອີຍ ມືດຝົນນີ້ ພາກມັນມືດນີ້ໄດ໋. ເອີ ກໍມືດຝົນນະ ມັນໄປເສື້ອຄອລົດເສື້ອກະ. ເອົາປະມານນີ້ແຫຼະ ເບິ່ງເສື້ອຫຼັງທີສອງທຸກຄົນເອີຍ. ອຶບ ຕະ ໂກຖົງ ເສື້ອຕາມທາງນີ້ໄດ໋ ເສື້ອກໍເສື້ອຕາມແຄມທາງເລີຍ ສະບາຍ. ຫຼັງທີສອງເຊື່ອແລ້ວລະ ດຽວເຮົາຫັກພົດນີ້ທຸກຄົນ ປະໄວ້ນີ້ ເປັນໝາຍໄວ້ ຢ່າຫຼົງນະ.
ກັບກຳລັງຜຸ ລັງມີຜຸທຸກຄົນເອີຍ ນະ. ເອົາ ຖືວ່າກະແລັບໜູເຮົາກະ ຫຼືກັບດັກໜູກະແຕຮະທຸກຄົນເອີຍ ກະເຊື່ອໝົດແລ້ວ ບາງທີມັນຫ້ອຍ 10 ລາງພໍດີ ເຊື່ອກະໂອເຄທຸກຄົນເອີຍ. ຂ້ອຍກະຈະໄດ້ລອງເມືອບ່ອນກ່ອນບັດນີ້ ເມືອຫາພັກຜ່ອນນະ. ນີ້ກະບ່າຍໂມງກວ່າໆລະ ກະຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງຜົນງານເຮົາຕອນແລງ ເຮົາອອກໄປຫາແລງ ຫາຢູ່ຫາກິນ ຫາດານເບິ່ງໝູ ແຖວແກ້ງນ້ຳເຕົ້າພຸ້ນລະ ບ່ອນເຮົາຍິງເຮົາກ່ອນນີ້ ໄປເລາະເບິ່ງອີກ ເພາະວ່າເມື່ອຄືນນີ້ກະຝົນຕົກຊອດແຈ້ງ ຕົກມັນຫາກະເຊົ້ານີ້ນະ ຝົນເຊົ້າແລ້ວກະຫາເຊື້ອກັບ. ກະຄລິບນີ້ກະມີຜູ້ຫຼາຍ ເຮົາຕື່ນມາແລ້ວກະເຮັດສົ້ມໝູແລ້ວກະ ຮືຫັ້ນຮືນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ຫາເຊື້ອກັບ ກະປະມານນີ້ແຫຼະ. ໂອເຄທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ ຂ້ອຍກະຈະໄດ້ຂໍຈົບລົງວັນນີ້ເລີຍ. ກະຂໍຂອບເຈີພີ່ນ້ອງທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ. ຖ້າເລີກກະຂອບຄຸນຂອບຄຸນທີ່ FC ທຸກຄົນທີ່ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເຮີຂ້ອຍເດີ. ຈັ່ງໃດກະເອົາໄວ້ຊ່ຳນີ້ກ່ອນ.